ประวัติของหลวงปู่เพียร วิริโย หลวงปู่เพียร วิริโย เป็นพระเถราจารย์สายวัดป่าในสมัยปัจจุบัน เป็นศิษย์ของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ซึ่งเป็นผู้นำสายกรรมฐานในประเทศไทย ท่านเกิดเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ที่บ้านหนองกุง ตำบลกุดแฮด อำเภอคำม่วง จังหวัดกาฬสินธุ์ เดิมชื่อว่านายเพียรโสภิน ท่านอุปสมบทเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ณ วัดบ้านนาเมือง จังหวัดอำนาจเจริญ โดยมีพระครูวินัยสารคุณเป็นพระอุปัชฌาย์ หลังจากบวชแล้ว ได้ออกเดินธุดงค์เพื่อแสวงหาความวิเวก และฝึกฝนจิตใจอย่างเคร่งครัด ได้เข้าศึกษาและปฏิบัติธรรมกับหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต รวมถึงพระกรรมฐานสายวัดป่าองค์สำคัญหลายรูป เช่น หลวงปู่ฟั่นอาจาโร และหลวงปู่เทศ เทศรังสี หลวงปู่เพียรมีวัดปฏิบัติเคร่งครัด มีความมุ่งมั่นในทางธรรมสมชื่อวิริโย แปลว่าผู้มีความเพียร ท่านตั้งมั่นอยู่ในความสงบ สันโดษ และการพิจารณาธรรมขั้นสูง ด้วยจิตที่มั่นคงแน่วแน่ สละความสะดวกสบายเพื่อฝึกตนอย่างแท้จริง ท่านมรณภาพอย่างสงบเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า สิริอายุ แปดสิบเก้า ปี พรรษา หกสิบหก คำสอนของหลวงปู่เพียร วิริโย มุ่งเน้นที่ความเพียรทางจิต การฝึกสติและสมาธิอย่างจริงจัง รวมถึงการปล่อยวางขันธ์ทั้งหลาย ท่านมักเน้นว่าธรรมะอยู่กับผู้ปฏิบัติ ไม่ได้อยู่ที่กุฏิหรือถ้ำ หมายถึงผู้ปฏิบัติต้องภาคเพียรพิจารณาในตนเอง ไม่ยึดติดสถานที่หรือรูปแบบภายนอก อีกหนึ่งคำสอนสำคัญของท่านคือ อย่าขี้เกียจ อย่าประมาท ความเพียรเป็นแก่นของผู้ปฏิบัติ หลวงปู่เพียรสอนให้เห็นว่าการบำเพ็ญธรรมมิใช่เรื่องง่าย ต้องอาศัยความอดทน ความไม่ย่อท้อ และการมีศรัทธาอย่างมั่นคงในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ การพัฒนาจิตต้องอาศัยทั้งสมาธิ ปัญญา และความจริงใจ